แล้วมันก็เริ่มกลิ้งไปครับ ในตอนแรกเนี่ย เวลาที่มันกลิ้งไปชนอะไรหน่อยนึง
เฮ้ยเพื่อนดูนั่นสิ
มันก็จะงงๆแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
เนี่ยเราออกไปได้เลย
แต่พอมันเริ่มเรียนรู้พอมันเริ่มคิด
เนี่ยคุกที่เนี่ยมันไม่แฟร์เลยผมอะไม่ได้ขโมยตังอะไรเลย
มันก็เริ่มรู้จักการเลี้ยวหลบหรือว่ากลิ้งทับมันแล้วก็ไปต่อ
เนี่ยมันหาว่าผมนั่นเนี่ยขโมยเงินอะไรอย่างนี้ไปกันกาดหลับอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้มันเริ่มสนุกกับการกลิ้งไปมา ไหลไปตามทางที่มันต้องการ และมันก็มีพลังจิตด้วยนะครับ
อีกาด
มันสามารถใช้พลังจิตในการ
แกจับผิดคนแล้วนี่นะนี่นี่นี่โกรธ
ที่มันขวางอยู่ ให้มันแตกกระจายหรือตายได้
อืม
โดยที่มันไม่ต้องไปสัมผัสโดนเลย
อืม ไปอ่ะ
มันแค่ตั้งจิตและใช้พลังจิตที่มีเพื่อทำให้สิ่งของนั้นแตกออกตามที่มันต้องการ
อืม เออ
ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วกระป๋องหรืออะไรก็ตามที่มันอยากทำให้แตก
เออ อืม เออ
นั่นแหละครับ ตอนนี้มันดูสนุกกับการกลิ้งไปมา
เออ เออ
และกับพลังที่มันมี
อืม
แล้วมันก็ไปต่อเรื่อยๆ จนเมื่อตกกลางคืนแล้ว
อืม มาทางนี้กันนะ ไปกัน อืม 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 ไปทางนี้กันนะครับ คุกที่นี่มันค่อนข้างจะเหม็นน่ะ แล้วก็ร้อนด้วยโอ้โห ให้นอนในห้องร้อนๆเนี่ยนะอือหือ อืม เออ ผ่านได้รวดเดียวแน่นอนโอเค ไปกันเลยทุกคน อืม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  เออ เออเออเออ อืมอืมอืม อืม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  เอ้ยผ่านแล้ว มาเรากล่องไหนดีครับทุกคนกล่องนี้แล้วกัน กุญแจใหญ่มาก ไป อืม ไปกัน เออ อุ๊ย เออ อืม อืม เออ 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 อืม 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 เออ อ่ะ โอ้ my god ทำไมมันตายเยอะขนาดนี้ อือหือเลยด้วยเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆ ไม่ใช่นะครับในคุก มาทางนี้แล้วนะครับ มา ไปทางนี้ ผมว่าเราลัดไม่ได้อะดูดิ นั่นแหละที่ผมจะบอกว่ามันลัดไม่ได้ ไปทางแบบปกติ ถ้าหล่นลงไปคุณตายนะครับ โอ้ เออ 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 มาถึงแล้ว มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ดูเหมือนจะใหญ่มาก เออ เฮ้ยอันนี้ลองเหยียบแล้วมันเป็นละ ตุ่มเหมือนหายแล้ว ไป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 ต้องไปอย่างรวดเร็ว เออ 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 มาทางนี้นะครับ ตรงนี้มันเขาบอกว่าเหยียบสีเหลืองมันจะเร็วเหรอ โอ้ย เร็วเกิน เออ เออ ท่อนแบบนี้มันยากนะ เออ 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 โอ้ยทำไมมันตายตอนนี้เลย แฮะ เอาใหม่นะครับ เออ เอ้ย เกือบตายครับ
Arm & Hammer Advanced White.
เออ
This Dental Digest a brush. This is by far the most uncomfortable toothbrush I've used yet.
เอ้ย เกือบตายนะครับ
It tastes like doo-doo. Let's check the after result.
มา แล้วก็ค่อยๆปื๊ด
My mouth is 360 degrees
เจือปื๊ดปื๊ดปื๊ด มาทางนี้แล้วนะครับ มีรูปปั้นอัศวินด้วยสุดยอด นะครับ เออ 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 โอ้ยทำไมมันไม่ชอบกระโดดให้เลยบางครั้งอ่ะ มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้นะครับ เออ Parm_th9 คือผู้สร้างแบบนี้ครับ มาเพื่อน มากันนะครับ ง้างไปกันเลยสะพานกระดาษ เข้าปุ๊บปิดปุ๊บแน่นอน เขาไม่ปิดอ่ะ เฮ้ยสุดยอด มาตรงนี้รู้สึกทำไมมันร้อนๆแปลกๆฮะ เออ เฮ้ยเกือบกระโดดไม่ถึงเมื่อกี้ ไปกันแล้ว ตรงนี้อะไรกันครับเนี่ย เออ เออ เออโอ้ยเกือบตกเมื่อกี้อ๋อ ลิฟต์มา ว้าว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  โอ้ โอ้ย โอ้ยเกือบตายเมื่อกี้ มาตรงนี้เขาบอกว่าเป็นลาวานะ ตรงนั้นมีมังกรทุกคน และลาวาท่วมพวกนี้มันมาจากมังกรแน่นอน แค่ขอเหยียบหัวนายดิ เอ้าเสียงอะไรเมื่อกี้เด็กทุกคนได้ยินเสียงเหมือนหนามไหม ผมถามนะครับ ถามแล้วตอบด้วยถ้าไม่ตอบผม ถ้าไม่ตอบทุกคนกดไลค์ติดตามแทนนะ ไป เราต้องเข้าไปในปากมังกรโอเค มังกรมันจะเคี้ยวด้วยไหม ไม่เคี้ยวด้วยสิครับ เฮ้ย เขายังชั่วต้องเหยียบหน้าของไอ้กะโหลกนี้นะครับ เราอยู่ในโซนเหมือนน้ำแข็งนะครับ มานะครับ มาทางนี้โอ้โห เหมือน จะอยู่ในตรง ก้นของมันนะ แต่ว่ามันจะไม่ขี้นะแต่เราจะออกทางรูทวารของมัน ว้าว เขาโผล่มาที่ไหนเนี่ย What เขาบอกว่าให้เราปีนบันไดนี้ขึ้นไป ขึ้นไป มาทางนี้น่าจะเป็นปราสาทใหญ่สุดนะ เนี่ยกระโดดไปนะ มันไม่ด้วยโอเค เบ้ย ขึ้นเร็วมากเร็ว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 โอเค มา เอิร์ธ ตรงนั้นมีอะไรกันแน่นอน มันมีอะไรกันแน่นอนเนี่ยฮะ มันมีอะไร ตรงนั้นน่ะถือว่า เราจะชนะแล้วต้องไปดูกัน โอ้โหร้อนแรงมาก ตรงนี้อาจจะเป็นเส้นชัยแล้วก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหม มันแปลกๆอะคือมัน เหมือนตูนตรงอันแรกอะทุกคนพอนึกออกปะ ไป เมื่อกี้ฉี่ราดเฉยๆ ตรงนั้น ไปกัน ฉี่ราดในเกมไม่ใหญ่ เปียกหมด โอ้ เพื่อน ว้าว ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า